ก็ผู้นำก็คือเพชรยอดมงกุฎของประเทศนั้นๆน่ะนอกจากจะมีที่มาไม่ชอบการดำรงอยู่อย่างไม่ชอบแล้วระหว่างทางที่ท่านดำรงอยู่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องให้ประชาชนมาอายแทนท่านอยู่ตลอดเวลาเลยเหรอคะดิฉันก็อายแทนมานานแล้วนะหรือว่าเป็นเพราะว่าประชาชนพวกเรามัวแต่ไปอายแทนคุณประยุทธ์ก็เลยไม่หัดอายเองสักทีนึงท่านต้องหัดอายเองได้แล้วนะคะครั้งล่าสุดที่เอาขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ไปฉีดใส่หน้านักข่าวเมื่อวานนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยนะคะกลายเป็นข่าวไป CNN BBC Reuters กระจายไปทั่วโลกเลยนะคะเป็นพฤติกรรมที่วิกลจริตหรือเปล่าคะวิกลจริตหรือเปล่าคะวิกลจริตหรือเปล่าคะไม่ปกติอ่ะไม่ปกติอ่ะไม่ปกติอ่ะมีบุคลิกภาพที่ไม่ปกติท่านต้องพัฒนาตัวเองต้องปรับปรุงตัวเองแล้วก็ คิดว่าการที่ท่านอยู่ในสังคมปิด คือยังอยู่ในบ้านหลวงยังอยู่ในกองทัพท่านไม่ได้เรียนรู้สภาพความเป็นจริงภายนอกอยู่ในสภาพใช่ครับผมเหมาะสมครับท่านใช่ครับนายอะไรอย่างเงี้ยอยู่อะแล้วให้ไปเรียนรู้มารยาทผู้นำของประเทศอื่นๆในโลกด้วยนะคะอยากให้ประชาชนจดจำท่านแบบไหน ในอนาคต ดูอย่างผู้นำหญิงของเยอรมันที่ออกจากตำแหน่งไปเห็นไหมคะประชาชนออกมานัดกันออกมายืนพร้อมเพรียงกันทุกบ้านริมระเบียงบ้านแล้วก็มาปรบมือ ให้เกียรติให้กำลังใจ กันต่อเนื่องนาน6 นาที หรือท่านจะมีผู้นำเกาหลีเหนือเป็นไอดอลท่านก็ต้องเลือกเอามันเรียนรู้ไม่ยากหรอกถ้าท่านตั้งใจจะเรียนรู้นะ สิ่งที่พลเอกประยุทธ์ยังขาดเหรอคะถามสิ่งที่พลเอกประยุทธ์มีจะง่ายกว่าไหมคะ <laughs> คือคุณสมบัติผู้นำนี้ พยายามหาก็ยังหาไม่ได้นะคะ